สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางร้าน MICRO Farmer นะคะ ก็จะมาให้ความรู้ต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพูดกันถึงว่า มีจุลินทรีย์นะคะที่ นำมาใช้ในทางการเกษตรนะคะ ก็คือ พวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียที่ใช้ในการควบคุมโรคพืชและแมลงศัตรูพืชนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะขอพูดถึงจุลินทรีย์ที่นำมาใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างนะคะ เชื้อราที่ใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดสองตัวนี้นะคะ ก็คือเชื้อราเมทาไลเซียมนะคะ อันนี้คือเชื้อราเมทาไลเซียมนะคะ อืม แล้วก็ อันนี้เป็นสปอร์ของเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเชื้อราบิวเรียนะคะ จะคล้ายๆพวงองุ่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสองเชื้อนี้กันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ เอ่อ เชื้อราที่ควบคุมแมลงศัตรูพืชนะคะ หรือถ้าจะเรียกแบบ นักวิชาการเรียกกัน หรือทางการเรียกกันเขาก็จะเรียกว่าราแมลง ก็คือราที่เจริญในตัวแมลงนะคะ กินอวัยวะภายในแมลง เดี๋ยวเราจะมาพูด ลึกๆถึงกลไกอีกที อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโคโลนีของเชื้อราบิวเรีย ที่เห็นขาวๆก็คือเป็นสปอร์ของเขานะคะ เป็นสปอร์ของเชื้อราบิวเรียนะคะ ถ้าเราเขี่ยสปอร์ตรงนี้นะคะ มาส่องใต้กล้องจุลทรรศน์เราจะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่กลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนองุ่นเลย อืม ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือเชื้อราเมทาไลเซียม ถ้าเรามาเลี้ยงบนอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะสร้างสปอร์สีเขียวนะคะ สีเขียวขี้ม้านะคะ ถ้าเราเขี่ยเชื้อตรงนี้มานะคะ มาส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ เราก็จะเห็นว่าเป็น เซลล์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสปอร์ของเชื้อรานั่นเองนะคะ ที่เป็นสีเขียว ทีนี้เรามาดูเชื้อราบิวเรียกันก่อนนะคะ ให้เห็นหน้าตาอีกชัดๆอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือโคโลนีของเชื้อราบิวเรียนะคะ ที่สร้างสปอร์ สีขาวนะคะ เส้นใยสีขาวสร้างสปอร์สีขาวนะคะ เมื่อเขี่ยเชื้อมาแล้วก็จะเห็นส่องภายใต้กล้องก็จะเห็นแบบนี้นะคะ เขาก็เชื้อราบิวเรียนี่ก็จะเน้นกำจัดพวกแมลงปากดูดเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นพวกเพลี้ยต่างๆ ไรแดงไรขาวแมลงหวี่เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูการเข้าทำลายบ้าง การเข้าทำลายอาจจะเดี๋ยวจะขอพูดรวมๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าการเข้าทำลายของเชื้อราบิวเรียและเมทาไลเซียม แทบไม่ต่างกันนะคะ ก็ เอาเป็น พูดรวมๆไปเลยแล้วกัน อันนี้ให้ดูตัวมันก่อนนะคะ อันนี้คือราแป้ง เออไม่ใช่ คือเพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยแป้ง เมื่อเพี้ยแป้งโดนเชื้อราบิวเรียนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสปอร์ขาวๆเนี่ยปกคลุมที่เพี้ยแป้งนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกลไกกันดีกว่า อันนี้รูปนะคะก็นำมาจากอของสวทชนะคะ ก็ต้องให้เครดิตเขานะคะว่าเขาทำรูปได้แบบเข้าใจง่ายนะคะ อ่า นี่นะคะ อย่างเช่นตัวละตัวแมลงตัวนี้นะคะ ตัวแมลงตัวนี้ กลมๆตรงนี้ก็คือสปอร์ คือเมื่อเราฉีดสปอร์เชื้อราที่เราใช้ในทางด้านการเกษตรนะส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในรูปสปอร์อยู่แล้วนะคะ อ่า เมื่อเราฉีดไปนะคะ หรือว่าเชื้อราที่เจริญอยู่ตามธรรมชาตินะคะ ปลิวไปนะคะ ไปโดนนะคะ อันนี้คือสปอร์นะคะ ปลิวไปโดนแมลงนะคะ ไปปลิวไปโดนแมลงนะคะ สปอร์ของเชื้อราเนี่ยก็จะเกาะติดที่ลำตัวของแมลงนะคะ นี่นะคะ ก็เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม นี่นะคะ ก็จะเกาะติดที่ที่ตัวของแมลงนะคะ เชื้อราก็จะเจริญแล้วก็แทงผนังอ่า แทงเส้นใยนะคะ ผ่านผนังลำตัว แล้วก็อาจจะเข้าตามช่องเปิดช่องเปิดนะคะ อ่าเช่นรูหายใจช่องทวารนะคะ หรือเข้าตามข้อข้อขานะคะ หนวดต่างๆเนาะทีนี้ เมื่อมันเจาะสามารถเจาะเข้าไปได้แล้วเนี่ย อ่า จริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือเป็นคนเราเนี่ย ก็จะมีระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวเราก็มีระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะคะ ที่ช่วยป้องกันพวก เชื้อโรคต่างๆเข้ามาในร่างกายนะคะ ทีนี้ ถึงมันก็คือ เราจึงจำเป็นที่จะต้อง ฉีดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าฉีดครั้งแรกแมลงอาจจะยังมีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถทำแมลงได้นะคะ แต่ถ้าแมลงอ่อนแออยู่ฉีดไปมันอาจจะเข้า สามารถแทงเข้าไปในร่างกายแมลงได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรฉีดซ้ำนะคะ ถ้าระบาดมากก็ฉีด สามถึงห้า วันครั้ง ถ้าเพิ่ง เห็นเริ่มเห็นตัวนะคะ ก็อาจจะฉีด เจ็ดถึงสิบ วันครั้งนะคะ หรือว่าจะฉีดป้องกันก็ ฉีดสัก สิบห้า วันครั้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ แล้วเมื่อนะคะสปอร์นะคะ เมื่อ เชื้อราสามารถเข้าไปในเซลล์แมลงได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเจริญนะคะ เขาก็จะทำลายให้แมลงตายก่อน ก็จะมีการสร้างสารพิษเพื่อฆ่าแมลงอย่างรวดเร็วนะคะ และเมื่อแมลงตายเนี่ย เชื้อราก็จะเจริญนะคะ กัดกินนะคะอวัยวะภายในของแมลงนะคะ แล้วก็ทำให้แมลงตาย และเมื่อแมลงตายนะคะ เขาก็จะสร้างสปอร์นะคะผลิตสปอร์ โผล่ออกมานะคะเพื่อใช้ในการแพร่พันธุ์เพื่อใช้ในการแบบ ปล่อยสปอร์ไปโดนตัวแมลงตัวอื่นนะคะ เป็นวัฏจักรต่อไปนะคะใช้ในการแพร่พันธุ์นะคะ เนาะ อีกทีนะคะก็คือ สปอร์ที่เราฉีดไปสารชีวพันธุ์ที่เราฉีดไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในรูปสปอร์เมื่อเราฉีดเข้าไปนะคะสารชีวพันธุ์ไปตกลงที่ตัวแมลงนะคะ สปอร์เนี่ยก็จะเกาะติดที่ตัวแมลง แล้วถ้าแมลงอ่อนแอนะคะก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปที่ตัวแมลงง่ายๆนะคะ อ่าแล้วก็เมื่อเข้าไปได้แล้วเนี่ยก็จะไปเกาะอ่าจะไปกัดกินอวัยวะภายในแมลง นะคะแล้วก็ทำให้แมลงตายเมื่อแมลงตายก็สปอร์หรือว่าเชื้อราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อภายในเต็มแล้วกินหมดแล้วมันก็จะมาคุมที่ข้างนอกตัวแมลงนะคะ อ่าแล้วก็จะสร้าง อันนี้เขาก็เรียกว่าสร้างเหมือนสร้าง fruiting body อะค่ะเป็นก้านชูสปอร์เพื่อปล่อยสปอร์ให้ดีดไปไกลๆนะคะ อ่า นี่นะเราก็เลยเห็นว่า มีเชื้อราปกคลุมอยู่ที่ตัวเพี้ยแป้งที่ตายแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรเชื้อราเมทาไลเซียมก็อ่าเหมือนกันนะคะคล้ายๆกันเนาะ ทีนี้บิวเรียสามารถกำจัดเชื้อพวกไหนได้บ้างกำจัดแมลงศัตรูพืชพวกไหนได้บ้าง บิวเรียนี่จะเน้นไปทางด้าน กลุ่มพวกปากดูดนะคะเป็นหลักเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู หาแป๊บหนึ่ง นะคะ เอ้ยไหน อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของหัวเชื้อราบิวเรียที่จำหน่ายนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะขนาดห้าร้อยกรัมแต่อันนี้เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ อ่าแต่ลักษณะหน้าตาซองจะคล้ายจะเหมือนกันเนาะ ถ้านี้จะเป็นแบบหัวเชื้อนะคะไปขยายต่อได้นะคะเดี๋ยวขอ ย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนไง อืม นะคะ อ่า บิวเรียเนี่ยจะเน้นกำจัดพวกแมลงปากดูดเป็นหลักนะคะ ซึ่งอาการของพืชที่โดนพวกแมลงปากดูดนะคะก็ตามนี้เลยนะคะอ่านเอาเนาะก็คือจะดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ทำให้ใบเนี่ยมีรอยไหม้ใบม้วนงอนะคะไม่เจริญเติบโตหรือแคะแกน นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นสาเหตุในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคพืชทำให้พืชอ่อนแอและตายได้นะคะนอกจากนี้ยังมีอะไรอีก นะคะ ที่บิวเรียกำจัดได้นะคะก็จะมีพวกเพี้ยต่างๆนะคะเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพี้ยไฟนะคะ นี่เนาะ แมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักนะคะ หนอนเนาะ อันนี้ก็ด้วงหมัดผักเหมือนกันนะคะ นี่ ก็จะมีพวกหนอน พวกเพลี้ยจักจั่น บั่วนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ดูในนี้นะคะ ว่ากำจัดอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือกลุ่มพวกเพลี้ยต่างๆนะคะ แล้วก็บั่ว หนอนห่อใบ เพลี้ยจักจั่น แมลงค่อมทอง เพลี้ยอ่อนส้ม เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง ไรขาว ไรแดงนะคะ แมลงหวี่ขาวและหนอนผีเสื้อต่างๆนะคะ อันนี้ขยายเชื้อได้นะคะ ที่ร้านก็จะมีทั้งแบบขยายเชื้อได้ แล้วก็แบบพร้อมใช้ ถ้าเป็นแบบหัวเชื้อนะคะ จะนิยมขยายแบบน้ำพร้อมใช้นะคะ ก็คือใช้แป้งข้าวโพดนะคะ กับน้ำตาลทรายแดงในการขยายเชื้อนะคะ หรือ จะนำมาใช้เลยก็ได้นะคะ ก็ใช้อัตราส่วน ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ควรเกินมากกว่านี้นะคะสำหรับเชื้อตัวนี้นะ ในหัวเชื้อนี้นะคะ แล้วก็ เติมสารจับใบ สามถึงห้า ซีซีนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบพร้อมใช้นะคะ แบบพร้อมใช้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ ผสมน้ำได้ สองร้อย ลิตร ถ้าจะใช้หมดเลยก็คือใส่สารจับใบ ห้าสิบ ซีซีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบพร้อมใช้เนี่ยควรจะ แช่สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อกระตุ้นการ ให้เชื้อ active พร้อมที่จะทำงานนะคะ อันนี้คือแบบพร้อมใช้ขยายเชื้อไม่ได้นะคะ อ่ะ โอเค ส่วนเมทาไลเซียมนะคะ อันนี้ก็คือ ที่เลี้ยงบนอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นสปอร์สีเขียว จริงๆสร้างเส้นใยสีขาวแต่สร้างสปอร์สีเขียว อ่า อันนี้ก็คือเมื่อเขี่ยออกมาดูนะคะ ส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ประเภทที่เมทาไลเซียม สามารถกำจัดได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมลงตัวใหญ่นะคะ แมลงปากกัดเป็นหลักเนาะ พวกด้วงต่างๆ แมลงศัตรูพืช แมลงพวกมีปีกนะคะ พวกหนอนผีเสื้อก็ได้เป็นบางชนิดนะคะ ขอหาแป๊บหนึ่ง มีเปล่า โอเค เป็นหัวเชื้อก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือการใช้งานเหมือนกับของบิวเรียเลยนะคะ ก็อาจจะขยายเชื้อก็ได้ หรือว่าจะ ผสมน้ำใช้เลยก็ได้นะคะ อัตราส่วนเหมือนกับบิวเรียเลยนะคะ โอเค แล้วคราวหน้าเดี๋ยวมาดู กลไกในการกำจัดแมลงศัตรูพืช โดยใช้แบคทีเรียบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ